ประมวลภาพประจำเดือนมีนาคม 2568 มีดังนี้ พิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะ เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ผู้ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย อบจ.เพชรบูรณ์ออกติดตามการดำเนินงานในโครงการปรับปรุงซ่อมสร้าง และบำรุงรักษาถนน พร้อมลงวัสดุหินพุ เพื่อปรับปรุงเส้นทางให้กับอบต.ปากช่อง โครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี 2568 ณ แหล่งสมาคมนายทหารค่ายพ่อขุนผาเมือง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เรียกประชุมสภาอบจ.เพชรบูรณ์ครั้งแรก ณ ห้องประชุมสภาอบจ.เพชรบูรณ์ กิจกรรม Big Cleaning Day ภายใต้แนวคิดรวมพลังสัมปายะสู่วัดด้วยวิถี 5 ส ณ สำนักงานอบจ.เพชรบูรณ์ อบจ.เพชรบูรณ์รับมอบอุปกรณ์สำหรับศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ พร้อมเปิดอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพ ผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ และลงนามในบันทึกแสดงเจตนารมณ์การพัฒนาระบบบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ ผู้สูงอายุคนพิการ ผู้ป่วยที่อยู่ในระยะกึ่งเฉียบพลัน และผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง อบจ.เพชรบูรณ์ โครงการจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ ผู้นำชุมชนและประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี 2568 นายอัครเดช ทองใจสด นายกอบจ.เพชรบูรณ์ แถลงนโยบายต่อที่ประชุมสภาอบจ.เพชรบูรณ์ การสร้างวัฒนธรรม No Greed Policy และการส่งเสริมจริยธรรมในการรับรู้ และการป้องกันการทุจริตให้แก่บุคลากรในสังกัด และได้ร่วมกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ตามนโยบาย No Greed Policy ของอบจ.เพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 การประชุมทบทวนบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดการขยะอันตรายชุมชน จังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 พิธีวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะเนื่องในวันท้องถิ่นไทย เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พิธีมอบถ้วยรางวัลการจัดโครงการแข่งขันกีฬาเชื่อมสัมพันธ์ผู้นำชุมชนและประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ต้อนรับคณะตรวจเยี่ยมตามโครงการพัฒนามาตรฐานระบบสุขภาพระดับพื้นที่สู่ท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ภายใต้กิจกรรมของโครงการย่อยที่ 2 สรุปบทเรียนและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อการพัฒนานโยบายและการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ พิธีเปิดใช้บริการเครื่องเล่นสนามกลางแจ้ง เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง เครื่องออกกำลังกายในร่ม พร้อมส่วนประกอบ ตามโครงการส่งเสริมสุขภาพและการออกกำลังกายของอบจ.เพชรบูรณ์ ณ สวนสาธารณะหนองแค พิธีเปิดและร่วมพบปะกับผู้เข้าอบรม โครงการอบรมให้ความรู้การสร้างทีมวิทยากรกระบวนการแบบมืออาชีพของเกษตรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer จังหวัดเพชรบูรณ์ประจำปี 2568 พิธีทำบุญตักบาตรในโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรม วันธรรมสวนะศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชน ประจำปีงบประมาณ 2568 เปิดการแข่งขันเพชรบูรณ์ Green Math Contest 2025 หัวข้อการแข่งขัน การออกแบบขั้นตอนการผลิตมะขามเป็นของฝากมาตรฐาน ณ โรงเรียนอบจ.เพชรบูรณ์ วังชมพูวิทยาคม กิจกรรมสภากาแฟประจำเดือนมีนาคม 2568 ซึ่งจัดโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทย ณ บริเวณสนามหญ้าทางเชื่อมชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ การอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ผู้บริหารสมาชิกสภา ตลอดจนข้าราชการอบจ.เพชรบูรณ์ มีความรู้ความเข้าใจและตระหนักถึงความสำคัญในการยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการปรับปรุงลาดตลิ่งคันพนัง ด้วยดินซีเมนต์บริเวณสระเก็บน้ำหนองนางอน บ้านบึงนาจาน หมู่ที่ 16 ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ การอบรมให้ความรู้ด้านการป้องกันและระงับอัคคีภัยในอาคารสถานที่ อบจ.เพชรบูรณ์ ประจำปีงบประมาณ 2568 อบจ.เพชรบูรณ์ได้ดำเนินการจัดส่งรถบรรทุกน้ำพร้อมพนักงานขับรถเดินทางเข้าให้การสนับสนุนตามคำร้องขอ เพื่อช่วยประชาชนประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 27 มีนาคม ถึง 9 เมษายน 2568 ในพื้นที่ตำบลโคกมน อำเภอน้ำหนาว ประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 เพื่อหารือข้อราชการ รับมอบ ติดตามนโยบาย และภารกิจสำคัญของจังหวัด การอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเพิ่มทักษะด้านดิจิทัล และการพัฒนานวัตกรรมในยุคดิจิทัล ระหว่างวันที่ 29 ถึง 30 มีนาคม 2568 ณ เขาค้อรีสอร์ท อำเภอเขาค้อ วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า 31 มีนาคม 2568 ณ หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ พิธีเจริญพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน